สวัสดีครับ วันนี้ก็กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงการทำสกิลยอดนิยมของ Ranger อย่าง Arrow Storm ให้เป็นร่ายไร้หลอดครับ ซึ่งโดยรวมความยากในการทำก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับ คือไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียว อาจจะต้องพึ่งของสวมใส่ระดับหนึ่ง แล้วก็เราสามารถทำได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆเลยนะครับ อย่างของเจประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ย ก็สามารถทำได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบของสุดจริงๆ แล้วใช้ item buff ช่วยเยอะหน่อย เผลอๆทำได้ตั้งแต่เปลี่ยน Ranger เลยครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราทำได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เราจะได้เก็บเลเวลแบบสบายๆ แบบลื่นๆเลย โดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาสนใจ Ranger สาย Arrow Storm อยู่ ในช่องเจมีทำคลิปไกด์ไว้แล้วครับ ก็ยังไงลองดูตัวนั้นก่อนก็ได้ คือตัวนั้นจะอธิบายทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนตัวคลิปวันนี้จะมาโฟกัสแค่เรื่องการทำไร้หลอดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากสูตรการทำ Arrow Storm แบบไร้หลอดก่อนละกันนะครับก็เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดสมมุติเราทำค่า Dex คูณสองบวกค่า Int ได้ ห้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยตัว Arrow Storm จะเป็นไร้หลอดใช่ไหมครับก็มันก็จะเป็นจริงตามนั้นเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูสูตรคำนวณระยะเวลาในการร่ายแบบ วี ซี ที นะครับในตารางเนี่ยจะเป็นตารางล่างครับแล้วก็บรรทัดบนเราจะเห็นว่ามันมีหลายตัวแปรหลายวงเล็บคูณกันใช่ไหมครับให้เรามาดูตรงที่เจทำกรอบสีแดงไว้เนี่ยครับก็คือมันจะเป็นหนึ่งลบ square root ก้อนใหญ่ๆใช่ไหมครับซึ่งในก้อน square root ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็น Dex คูณสองบวก Int นะครับแล้วก็หารห้าร้อยสามสิบสมมุติเราทำ Dex คูณสองบวก Int ได้ห้าร้อยสามสิบพอดีเนี่ยมันหารห้าร้อยสามสิบก็จะเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ square root ของหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ดังนั้นพอตรงกรอบสีแดงเป็นศูนย์เนี่ยมันคูณกับตัวแปรที่เหลือใช่ไหมครับก็ออกไปเป็นศูนย์ก็เท่ากับว่าเราไม่มี วี ซี ที หรือว่าถ้าเกิดสมมติ Dex คูณสองบวก Int เราเกินห้าร้อยสามสิบนะครับมันก็จะเป็น square root ของหนึ่งกว่าๆใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าตรงกรอบสีแดงเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งลบด้วยค่าหนึ่งกว่าๆได้เป็นค่าติดลบ วี ซี ที ก็เป็นศูนย์เหมือนกันดังนั้นก็ตามนั้นแหละครับถ้าเกิดสมมติทำค่า Dex คูณสองบวกค่า Int ได้เกินห้าร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับก็จะเป็น Arrow Storm ไร้หลอดโดยที่จริงๆสูตรนี้สามารถใช้กับการทำสกิลอื่นให้เป็นไร้หลอดได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสกิลนั้นเนี่ยต้องมีแต่ค่า วี ซี ที อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดมี เอฟ ซี ที หรือว่า Fix Cast Time เนี่ยต้องบวกตัว Fix Cast Time เข้าไปตามที่เราเห็นจากตารางบนเลยครับว่าแบบเวลาในการร่ายรวมเนี่ยเป็น วี ซี ที บวก เอฟ ซี ที นะก็อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับแบบสั้นๆเรื่องของการคำนวณตัว Arrow Storm เนี่ยให้เป็นไร้หลอดแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดเต็มๆของเรื่องการทำสกิลให้แบบเป็นไร้หลอดไร้ delay เนี่ยในช่องเจก็มีทำไกด์ไว้แล้วเหมือนกันครับก็ยังไงเราดูตัวนั้นก่อนก็ได้อันนี้คือจะเป็นอธิบายของทุกสายทุกอาชีพเลยนะครับไม่ได้เป็นแค่ Arrow Storm อย่างเดียว ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องของอุปกรณ์สวมใส่กันต่อก็จากที่เราเห็นกันจากสูตรตะกี้แล้วใช่ไหมครับว่าเราต้องเน้นการ boost ค่า Dex กับค่า Int ให้มันรวมกันได้ห้าร้อยสามสิบซึ่งโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นที่การเพิ่มค่า Dex เนี่ยแหละครับเพราะว่ามันจะเห็นผลมากกว่า Int ใช่ไหมครับสองเท่า โดยแน่นอนว่าเริ่มแรกเซตที่เราจะใส่กันก็จะเป็นตัวเซต White Wing ใช่ไหมครับ เพราะว่าจำเป็นมากสำหรับสาย Arrow Storm เพิ่ม damage เยอะมาก โดยที่ตัวเซต White Wing เนี่ยมันสามารถเอาไปสุ่ม orb ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ตัว orb ที่ว่าเนี่ยมันจะมีเพิ่ม DEX ด้วย ก็จะมีส่วนเสื้อส่วนรองเท้าแล้วก็ประดับนะครับที่เพิ่ม DEX ขึ้นมา อย่างตัวส่วนเสื้อนะครับก็จะเป็นตามนี้เลย มันจะสามารถ off DEX ได้ สาม ลูกเลยนะครับ อย่างนี้ของเจใส่เป็นเนี่ยครับสาม สาม สี่นะครับก็รวมกันเป็นได้ DEX สิบ แต่ว่าถ้าเกิดใครเอาแบบ max เลยนะครับก็จะเป็น สาม สี่ ห้า ครับรวมกันได้ สิบสอง ส่วนถัดมานะครับรองเท้าอันนี้ก็เพิ่ม DEX ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่เยอะเท่าตัวเสื้อนะครับ ก็รองเท้านี่ถ้าเกิดเอา DEX max เลยนะครับมันจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็รวมกันเป็น สี่ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับประดับ White Wing อันนี้ off DEX ได้อีก สอง ครับ ก็คือตัวมันเนี่ยจะมี DEX สองอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถไปหาแบบ DEX หนึ่ง DEX หนึ่งเพิ่มมา ก็คือเป็นชิ้นละ สี่ เสร็จแล้วนะครับ อย่างตัว costume ก็สามารถ off DEX ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเป็นปัจจุบันวันที่ทำคลิปนะครับ ตอนนี้จะได้ DEX มากสุด เจ็ด ครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะเป็นตัวนี้นะครับ costume ก็จะเป็น สาม ส่วนบนนะครับ ก็หมวกเนี่ยครับส่วนบนจะได้เป็น DEX หนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดอีก สอง ส่วนนะครับจะเป็นอย่างละ สาม อ่านี่นะมันจะเป็นหิน DEX สามเนี่ยครับ DEX สามนะ ส่วนกลาง แล้วก็ปากนะครับอีก สาม นี่นะครับ ก็คือตรงส่วน costume เนี่ยรวมกันได้มากสุด เจ็ด ตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเอา DEX เพิ่มอีกเนี่ย ก็สามารถใส่ตัว Shadow ได้เหมือนกันครับ ก็จะเป็นตัว Shadow ตามในจอเลยนะครับ Shadow Set Deck ก็อันนี้ถ้าเกิดสมมติใส่คู่กัน แล้วก็ตีบวกตามเงื่อนไขมันครบนะครับ ก็ได้ DEX เพิ่มมาอีก ห้า แล้วก็จริงๆมันยังมีชิ้นอื่นๆอีกนะครับที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะ boost ค่า DEX เพิ่มเติม เช่นอย่างตัวนี้ครับเป็นประดับจากดันทอยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปสุ่ม orb ได้ สาม ช่อง แล้วก็มี orb DEX ด้วย คือถ้าเกิดสมมติใครสุ่มได้แบบ max เลยนะครับ มันจะเป็น สอง สาม สี่ ครับ แล้วก็ใส่การ์ดซีลอมเพิ่ม เท่ากับว่าประดับดันทอยเนี่ยสามารถเพิ่ม DEX ได้ สิบสอง เลยนะครับ หรือว่าอย่างหมวกตัวนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันครับ หมวกยีดาซิลเฮลันคาว ก็อันนี้มันจะมีเพิ่ม all stat บวกห้านะครับ ก็คือเราได้ทั้ง DEX บวกห้าทั้ง INT บวกห้าเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย ตัวนี้มันจะมีช่องใส่การ์ดด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอยากเพิ่ม DEX อีกนะครับ ก็ใส่เป็นการ์ดตัวนี้ก็ได้ครับ แมงมุมขาวโดโลมิเดส คือใบนี้เนี่ยเริ่มแรกมานะครับ เพิ่ม DEX สอง แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเป็นสายนักธนูนะครับ มันจะเพิ่มค่า DEX อีกหนึ่งครับ ทุกๆสามขั้นของการตีบวก ก็สมมุติเราเล่น Ranger ใช่ไหมครับ ใส่การ์ดใบนี้เนี่ยลงไปในหมวดบวกเก้านะครับ ได้ DEX เพิ่มขึ้นมา ห้า เลย แต่ว่าการ์ดใบนี้เซิร์ฟไทยปัจจุบันวันที่ทำคลิปนะครับยังไม่เข้ามา ก็ต้องรอกันไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสกิล buff กับไอเทม buff ต่อ ก็สำหรับสกิล buff นะครับ ตัวนึงที่ถือว่าจำเป็นมาก ขาดแทบไม่ได้เลย ก็จะเป็น buff Blessing ของพระครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเพิ่ม status ให้เราเยอะมาก ก็คือมีเพิ่มค่า DEX สิบกับ INT สิบนะครับที่เลเวลเต็ม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติพระคนที่เขา buff ให้เราเนี่ยเขาเป็นคลาสสามแล้ว แล้วก็ไม่ได้ Blessing ธรรมดานะครับ Blessing หมู่เนี่ยเราจะได้ status มากกว่าค่าละสิบอีกครับ ก็คือมันจะมีเพิ่มมาเป็น level job ของตัวพระนะครับหารสิบแล้วก็ปัดลง สมมติแบบเราได้มาแบบ max เลยนะครับ สมมติพระคนที่ buff ให้เราเนี่ย job หกสิบ ก็จะได้เป็นแบบ DEX สิบหก INT สิบหก เลยครับ ถือว่าช่วยได้เยอะมาก ส่วนตัวยา buff หรือว่าอาหาร buff เนี่ยจริงๆก็มีหลายตัวเลยครับ มีเช่นแบบว่าบวก Dex สิบ Dex สิบห้า Dex ยี่สิบ All Stat สิบ แต่ส่วนตัวก็อยากเชียร์ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่กดอาหาร buff จะดีกว่าครับ ประหยัดกว่า หรือว่าถ้ากดนะครับก็กดเฉพาะตัว Dex สิบละกัน ซึ่งมันสามารถซื้อได้ใน cash shop ราคาไม่แพงเลยครับ ก็จะเป็นช่องนี้นะครับ cash shop เสร็จแล้วก็นี่นะครับ buff มันจะเป็นตัวนี้ครับขวดยา ก็จะเป็นนี่นะครับ Dex บวกสิบอยู่ สามสิบ นาที ราคาขวดละ สอง บาทนะครับ หรือว่าถ้าเกิดซื้อเป็นกล่องใหญ่นะครับมี สิบ ชิ้น ก็จะเหลือชิ้นละ หนึ่งจุดแปด บาท ก็ตกประมาณชั่วโมงละ สาม บาทกว่าๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆก็เชียร์ให้ใช้แค่ตัวนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติใช้ตัวมากกว่านี้นะครับ ก็ stat มากขึ้นก็จริง แต่ว่าราคาก็สูงตามขึ้นมาด้วย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นป๊อกกี้ครับ เพิ่ม Dex บวกสิบห้า อยู่ สามสิบ นาทีเหมือนกัน ก็ตอนที่เขามาขายนะครับ ก็จะเป็นกล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ ได้มา ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราคิดค่าใช้จ่ายเป็นชั่วโมงนะครับ ก็จะตกประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยเกือบ ยี่สิบ บาทเลย เทียบกับตัว Dex สิบที่ประมาณ สาม บาทกว่าๆเนี่ย ก็ถือว่าแพงขึ้นมาระดับหนึ่งเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครจะใช้แบบมากกว่านั้นนะครับ เช่นแบบ All Stat บวกสิบ Dex บวกยี่สิบ พวกนี้ก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีก ถัดมานะครับ อยากจะบอกว่าเรื่องของเลเวลเนี่ยก็มีผลเหมือนกัน คือนอกจากค่า status ที่เราได้ตามปกตินะครับ ตอนที่แบบเรา level up แล้วกด up เองเนี่ย มันจะมีค่าโบนัส status ตาม job level ของเราด้วยนะครับ ก็อย่างในตารางที่เจโชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นของ Ranger นะครับ คือถ้าเกิดสมมุติเราดูที่ job หกสิบ เลยเนี่ย มันจะให้ค่า Int มา เก้า ครับ แล้วก็ Dex อีก แปด ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครแบบ status ขาดอีกแค่นิดเดียว แต่ว่าไม่อยากทำของเพิ่มเนี่ย จริงๆรอเลเวลมากขึ้นก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงไอเทม Sound Amp นิดนึง ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่คุ้นนะครับ มันจะเป็นไอเทมใส่ส่วนประดับครับ ลดระยะเวลาในการร่ายแบบ วี ซี ที เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะใส่ได้เฉพาะ สาม สายอาชีพนะครับ Bard Dancer แล้วก็ Hunter ซึ่งแน่นอนว่าพอตัวนี้มันเป็นลด วี ซี ที ใช่ไหมครับ ก็เวลาเราใส่เนี่ย เราจะลดเวลาร่ายของตัว Arrow Storm ได้เหมือนกัน ทีนี้อย่างแรกเลยที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบ เอ้ย ถ้าเกิดสมมุติเราทำ ห้าร้อยสามสิบ ไม่ได้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติใส่ Sound Amp ช่วยทำ status เท่าไหร่เนี่ยถึงจะเป็นไร้หลอด คำตอบก็คือยังไงก็ไม่ไร้หลอดนะครับ ต่อให้ใส่ Sound Amp เพราะว่าตัว Sound Amp เนี่ยมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติแบบเราทำค่า Dex คูณสองบวกค่า Int เราได้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว ห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยมันยังมีหลอดอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลอดเนี่ยถือว่าเล็กมากๆ ตัว Sound Amp มันก็จะไปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากหลอดที่เล็กมากๆของเราเนี่ยแหละครับ ก็คือสรุปว่าถ้าเกิดจะทำไร้หลอดนะครับ ยังไง status เนี่ยก็ต้องถึง ห้าร้อยสามสิบ นะครับ ไม่ว่าจะใส่หรือว่าไม่ใส่ Sound Amp ก็ตาม แล้วก็อีกนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องที่เจขี้เกียจตอบคำถามใน stream มากเลยครับ ก็คือมีช่วงหนึ่งถ้าเกิดสมมติใครตาม stream เจนะครับ จะเห็นว่าเจเล่น Ranger เนี่ยใส่ Sound Amp สองข้างใช่ไหมครับ ซึ่ง Sound Amp สองข้างดียังไง ก็คือมันลดข้างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เราใส่สองข้างเนี่ยได้ไร้หลอดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะแลกมากับการที่เราใส่ตัวเซต White Wing เนี่ยได้ไม่ครบเซตถูกไหมครับ เพราะว่าขาดส่วนประดับไป ก็แน่นอนแหละว่าตัว damage ของ Arrow Storm เนี่ยจะถือว่าเบาลงเยอะเลยครับ ซึ่งใน stream ก็มีคนบ่นให้ฟังเยอะเลยครับว่าแบบเอ้ยเจใส่ Sound Amp สองข้างทำไม damage หายไปเยอะเลยนะ ไม่ก็บอกว่าเจโง่บ้างเจควายบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าต้องอธิบายอย่างนี้ว่าตอนที่เจใช้เนี่ยตอนนั้นเป็น Ranger เลเวลนิดเดียวเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราเลเวลไม่เยอะเนี่ยก็เก็บเวลกับมอนที่เลเวลไม่เยอะถูกไหมครับ เลือดมันก็นิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบบแมกมาจูปิลอส quest ป้ายร้อยร้อยสิบซึ่งสี่อย่างที่พูดมาเนี่ยต่อให้เราใส่ Sound Amp สองข้างนะครับเราก็สามารถ arrow ทีเดียวมอนตายได้อยู่ดี ดังนั้นมันก็สะดวกกว่าใช่ไหมครับได้ไล่ไร้หลอดมา เพราะว่า key ของ Arrow Storm นะครับเวลาเราใช้ในการทำ quest ป้ายหรือว่าเก็บเลเวลเนี่ยขอแค่มัน one hit kill ก็พอแล้วใช่ไหมครับสมมุติเลือดมอนมันแค่ หมื่นห้าพัน เนี่ยเรา Arrow Storm สองหมื่น หรือว่า สองล้าน ค่ามันก็เท่ากันถูกไหมครับ เสร็จแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องของการเก็บเลเวลกันบ้างก็มีหลายคนถามเข้ามาครับว่าแบบอัพ status แบบเจเนี่ยเก็บเลเวลยังไงตอนแรกมี AGI หรือเปล่าแล้วมารีทีหลังหรอก็ไม่ใช่ครับอัพแค่ DEX กับ INT หนักๆเนี่ยตั้งแต่เลเวลน้อยๆเลยแล้วก็เก็บเลเวลตามแบบในจอเลยครับก็คือใช้แบบเบิ้ลรัวๆเลยซึ่งมันพอจะทำได้นะครับเพราะว่าพอเรามีค่า INT ที่สูงเนี่ยเวลาเรากดยาปั๊มใช่ไหมครับก็จะได้ เอส พี มากขึ้นรวมถึง เอส พี เราเนี่ย regen ไวขึ้นด้วยแถมเดี๋ยวนี้พวกยาปั๊ม เอส พี เช่นสตรอเบอรี่เนี่ยครับถ้าเกิดเราดีดเป็นเงินบาทนะครับราคาก็ถูกกว่าเมื่อก่อนมากแล้วหรือไม่ก็ถ้าเกิดสมมุติเราไปเก็บเลเวลแบบเป็นปาร์ตี้ใช่ไหมครับก็หาตี้ที่แบบมีเศษโยน เอส พี ก็ได้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกอยู่ครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัพ status แบบ final ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันครับว่าแบบตัวละครของเจเนี่ยเดี๋ยวพอเลเวลตันเนี่ย status จะเป็นแบบไหนยังไงสายไหนก็อันนี้ที่มีไปลองกดคร่าวๆมานะครับก็จะเป็นตามในจอเลยครับ AGI เจ็ดสิบห้า Vit เก้าสิบห้า INT ร้อย DEX หนึ่งร้อยยี่สิบ Luck หนึ่งร้อย ก็คือเดี๋ยวพอเลเวลสูงๆเนี่ยจะกลายเป็นสายผสมครับก็คือ arrow ก็ได้ยิงธรรมดาก็ได้แต่ว่านี้ก็คือแค่ที่ plan ไว้ตอนนี้นะครับในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันขึ้นกับว่าพวกของใหม่ๆเนี่ยครับของตามไข่ของกาชาเนี่ยมีอะไรเข้ามายังไงบ้างคืออย่างถ้าเป็นของปัจจุบันในเซิร์ฟตอนนี้นะครับ AGI เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คิดว่าทำ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ได้ไม่ยากแต่ว่าในอนาคตพอของใหม่ๆเข้ามาก็คิดว่าน่าจะยิ่งง่ายขึ้นอีกครับ AGI อาจจะไม่ต้องถึง เจ็ดสิบห้า แล้วก็ได้แล้วก็อย่างค่า Luck อันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันเพราะว่าวันดีคืนดีเจอาจจะอยากทำของแบบสายหมาแบบฟูๆก็ได้ครับซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็คือต้องอัพค่า Luck หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วไปใส่เทม Luck ถูกไหมครับโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.